ไม่ต้องรอครับเกินอึดใจที่ประชุมครม.ก็มีการเข็นออกมาเป็นร่างพระราชกฤษฎีกากับร่างกฎกระทรวงสองฉบับด้วยกันเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวในประเทศครับสองฉบับนี้แยกเป็นสองกลุ่มนะครับเอากลุ่มแรกก่อนสำหรับกลุ่มของผู้ประกอบการห้างหุ้นส่วนและก็นิติบุคคลท่านสามารถนำรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการจัดอบรมสัมมนาภายในประเทศนะครับนับตั้งแต่วันที่ร่างพระราชกฤษฎีกามีผลบังคับใช้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี ห้าแปด นะฮะที่สามารถนำมาใช้เพื่อการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็นจำนวนร้อยละหนึ่งร้อยนะครับก็คือท่านมีรายจ่ายที่เกิดขึ้นในการเป็นค่าห้องสัมมนาค่าห้องพักห้องห้องค่าขนส่งตลอดจนรายการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดสัมมนาภายในประเทศเป็นเท่าไหร่ก็นำมาหักลดหย่อนได้ตามจำนวนนั้นทันทีนะครับถัดมาครับก็คือกลุ่มของบุคคลธรรมดาบุคคลธรรมดาครับท่านไปใช้จ่ายในการไปส่งเสริมเรื่องของมัคคุเทศก์ผู้ประกอบการนำเที่ยวไปเป็นค่าที่พักในโรงแรมก็สามารถนำค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมาหักลดหย่อนภาษีได้เช่นเดียวกันช่วงระยะเวลาเท่ากันนะครับนับตั้งแต่วันที่ร่างพระราชกฤษฎีกานี้มีผลบังคับใช้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีหน้าแต่ว่าเรื่องของค่าที่พักสำหรับกลุ่มบุคคลธรรมดาลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ
นี่ก็เป็นหนึ่งในมาตรการนะครับที่ทางภาครัฐออกมาเพื่อที่จะสนับสนุนเนี่ย ให้คนเนี่ยออกมาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในกลุ่มของจังหวัดที่มีการท่องเที่ยว มีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เน้นย้ำออกมาแล้วนะว่าสำหรับกลุ่มธุรกิจผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่าทัวร์มัคคุเทศก์เนี่ยต้องเป็นกลุ่มที่มีการจ่ายภาษีอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ส่งใบเสร็จมาอย่างถูกต้องนะครับถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่อยู่นอกระบบเนี่ยอาจจะไม่คิดอาจจะไม่นับด้วยครับ
อืม เห็นตอนแรกข่าวคราวเรื่องนี้เงียบหายไปนึกว่าจะชวดซะแล้วตกลงเดินหน้าต่อแล้วมีผลแล้วนะฮะ
ครับ ครับ ครับคุณโมไนตอนนี้แฮปปี้มากเลยนะครับ เตรียมวางแผนไปเที่ยวหยุดยาวก่อนปีใหม่แล้วครับ